สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ว่าไม่ใช่เปรียบเทียบนะครับ ก็เป็นวิธีการดูนะครับ ว่าไกอาเมมเมอรี่ Dx กับไม่ Dx เขาดูกันยังไงบ้างนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ตัวซ้ายก็จะเป็น Dx นะครับ เป็นไกอาเมมเมอรี่ Luna นะครับ ลองฟังเสียงนะครับ ตัวขวาก็จะไม่ Dx นะครับท่านผู้ชม เขียนว่า back นะครับ อันนี้น่าจะเป็นงานเป็น เอส จี นะครับ มาฟังเสียงนะครับ แล้วก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับว่ามันต่างกันยังไง Dx กับไม่ Dx อย่างแรกนะครับที่เข้าใจง่ายๆนะครับ มาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังของ Dx ฝาฐานก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ ฐานจะเป็นฐานกระดุมสามช่องนะครับผม ส่วนของ เอส จี นะครับ ก็จะเป็นฝาฐานสี่เหลี่ยมเล็กนะครับ ฐานมันมีสองก้อนนะครับ อย่างแรกที่ผมเข้าใจก็คือ Dx จะใช้ฐานสามก้อน แล้วก็ เอส จี ก็ใช้ฐานสองก้อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่สองนะครับผม มาดูที่หัวเมมนะครับ Dx จะมีไฟนะครับ นี่ครับ ส่วนพวก เอส จี หรือว่า Candy นี้ไม่มีไฟนะครับ เนี่ยไม่มีไฟครับ ผมก็ดูกันแค่นี้นะครับว่ามัน Dx หรือว่าไม่ Dx นะครับ ที่ผมเข้าใจก็ง่ายๆมีสองอย่างนะครับ ถ้าส่วนลูกเล่นนะครับ ถ้า Dx นี่ครับ กดกี่ครั้งเสียงมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ไปเล่นกับพวกเข็มขัด หรือไม่ก็เป็นปืนมันนะครับ ส่วนพวก เอส จี นี้ ถ้ากดครั้งที่สองเสียงมันจะไม่เหมือนครั้งแรกนะครับ เสียงมันก็จะเป็นคล้ายๆเสียงรถไฟนะครับ นี่นะครับ สรุปได้ว่าการดู Dx หรือว่าไม่ Dx ก็ดูสองอย่างนะครับ ดูที่ฐานนะครับว่าใช้กี่เม็ดนะครับ อย่างที่สองก็ดูที่ไฟนะครับ แค่นี้นะครับที่ผมเข้าใจนะครับ ไอตัวไกอาเมมเมอรี่ลูน่านี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนไอแบ็กนะครับ เอส จี ก็ได้มา สิบ บาทนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ